สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาประกาศกิจกรรมที่พี่แป้งจัด fan art นะคะ บอกเลยว่าพี่แป้งเคยจัดมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก็ตอนนู้นเลยนะคะ ที่น้องวาด fan art ให้พี่แป้งเฉยๆนะคะ แล้วก็แจก gift card ไป ส่วน fan art ครั้งที่สองเนี่ยก็คือฉลองครบรอบนะคะ ที่พี่แป้งได้โล่หนึ่งแสน sub นั่นเอง และครั้งที่สามก็จะเป็น fan art ครั้งนี้ค่ะ ให้น้องๆนะคะ มาร่วมฉลองกับพี่แป้งที่พี่แป้งได้ยอด follow หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น sub นั่นเอง เย้ แล้วหัวข้อของน้องๆก็คือให้น้องๆนะคะวาดในธีมพี่แป้งเป็นราชินีของฟรี ซึ่งฉันหาพนาตัวเองมาหรือเปล่าไม่ก็มีน้องๆบอกกันว่าพี่แป้งเนี่ยเป็นราชินีของฟงของฟรีอะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งก็เฮ้ยดีใจนะที่น้องๆเออตั้งฉายาให้พี่แป้งอะไรอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าครั้งนี้นะคะ มีผู้ร่วมเข้าแข่งขันเยอะมากๆจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ รูปนั่นเองอาจจะมีขาดๆเกินๆบ้างนะคะน้องๆก็ต้องขออภัยด้วย คือพยายามนับกันแล้วให้คนสามคนนับน้องๆแล้วมันเยอะมากจริงๆ ซึ่งต้องขออภัยด้วยนะคะ หากน้องๆทุกคนเนี่ยไม่ได้ได้รางวัลครบทุกคนนะคะ ก็จะมีรางวัลตามนี้นะคะ คือ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศก็จะได้ gift card เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจำนวน สองพันห้าร้อย Robux แล้วก็รางวัลที่สองนะคะ จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศก็จะได้ gift card เนี่ยสามร้อย บาทนะคะ ก็คือจำนวน แปดร้อย Robux และก็จะมีรางวัลปลอบใจนะคะ ให้กับน้องๆหลายๆคนเลย บอกเลยว่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยปะหูยหลายหมื่น Robux มากๆเลยพี่แป้งยังไม่ได้คำนวณเลยนะคะ เพราะมันเยอะมากจริงๆน้องๆ ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่เออสนับสนุนมาดูคลิปของพี่แป้งนะคะแล้วก็เออมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แป้งจะถึง สองแสน sub แล้วก็อยากให้ถึง สองแสน sub เร็วๆนะคะ ถ้าถึง สองแสน sub เมื่อไหร่เนี่ยจะมาจัดกิจกรรมแบบนี้และรางวัลจะเพิ่มกว่านี้แน่นอนค่ะ ซึ่งที่พี่แป้งเนี่ยมาฉลองครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้น้องๆนะรู้สึกว่าได้อะไรกลับจากช่องพี่แป้งมากกว่าของฟรีบ้าง นี่นะคะก็จะเป็นผู้เข้าประกวดเยอะแยะมากมายเลยแต่พี่แป้งบังนะขออภัยด้วยนะคะ คือให้ส่งทาง Discord นั่นเองนะคนมาเล่นมาวาดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแบบหูสองร้อยสามสิบสี่รูปอะพี่แป้งคัดอยู่สี่วันคือตาเหลือกเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่ากว่าจะคัดรางวัลชนะเลิศได้เนี่ยลำบากใจมากเพราะทุกคนหลายๆคนเนี่ยวาดสวยกันมากๆ และขอบอกก่อนนะคะน้องๆไม่ต้องกลัวว่าพี่แป้งจะลำเอียงหรือรู้จักใครเป็นการส่วนตัวแล้วให้รางวัลนะคะ คนที่พี่แป้งรู้จักหรือสนิทเป็นแอดมงแอดมินไม่ได้รางวัลแน่นอนนะคะพี่แป้งไม่ให้เข้าร่วมนะคะเขาก็ว่านั่นแหละแต่คือพี่แป้งบอกเขาเลยว่าเขาจะไม่ได้รางวัลนะคะ เพราะว่าแบ่งให้คนอื่นบ้างนะคะแอดมินก็ส่วนแอดมินไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปแรกกันเลยดีกว่า รูปแรกก็จะเป็นเฮ้ยชุดนี้น่ารัก แล้วก็จะมีหนังสือที่แป้งสอนไปไงที่เป็นปกสีเหลือง เออเขาวาดตามผมพี่แป้งเลยนะ แต่พอดีว่าไม่ได้ย้อม อันนี้เขาบอกของฟรีน่ารักมาก อย่าลืมกดติดตามพี่แป้งชมด้วยนะครับนี่วาดจากรูปพี่แป้งเลย และอันนี้ก็โหเป็นชุดใน Roblox เลยพี่แป้งจำได้ ก็จะมีของฟรีมีมงกุฎมีแว่นตามีวิทยุที่พี่แป้งเคยสอนไปนั่นเองจำได้จำได้พี่แป้งจำได้ และนี่ก็จะเป็นอู้เขียนว่าแป้งชมนะคะ แล้วก็มีของฟรีแปะแล้วก็เป็นรูปแบบตัวใน Roblox ของพี่แป้งนั่นเองน่ารัก และนี่ก็เป็นตัวละครใน Roblox เหมือนกันนะคะ มีของฟรีมากมายเลย พยายามจะเอาขึ้นให้ครบทุกคนนะคะน้องๆ เพราะว่าน้องๆจะได้ไม่ต้องเสียใจว่า เฮ้ยไม่ได้ Robux แต่อย่างน้อยได้ออกคลิปก็ยังดีนะ อุ้ยน้องคนนี้ก็วาดน่ารักน้องน้ำขิงใช่ไหมอยู่น่ารักนะเนี่ยอุ้ยคนนี้วาดสวยมากทรงผมแบบสีดำชมพู แล้วก็ใส่หมวกมายากลที่พี่แป้งสอนไปนั่นเองนะคะ เอ้ยน่ารักอะวาดสวย คนวาดสวยเยอะมากทุกคนอยากให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่แบบมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยอ่าแล้วก็นี่เขียนว่าแป้งชม เอ้ยมีมงกุฎมีที่พี่แป้งเคยสอน ราชินีแป้งชมนะอย่าลืมกดติดตามพี่แป้งนะคะ โอ้โหวาดนมใหญ่มากเฮ้ยอ่าแล้วก็มีของฟรีมากมายนะคะที่พี่แป้งเคยสอนไปบอกก็ติดตามเดี๋ยวนี้ติมตามนะคะน้องเขียนผิด แล้วก็ของฟรีเอ้ยพี่แป้งแปลงร่างเป็นผู้ชายนะเนี่ยเอ้ยว่าไปมีมงกุฎสีม่วงด้วยของฟรีชี้ไปอ่าและนี่ก็จะเป็นแบบรูปพี่แป้งแลบลิ้นเนี่ย น่ารักก็มีของฟรีด้วยทุกคนนี่จะมีชุบมะพร้าวด้วยนั่นเองนะ เออซึ่งบอกเลยว่าเกณฑ์ตัดสินของพี่แป้งเนี่ยก็คือ เดี๋ยวดูกันว่าใครได้ที่หนึ่งอะไรยังไงเดี๋ยวพี่แป้งมาอธิบายอุ้ยอันนี้พี่แป้งเหมือนกอดของฟรีไว้อย่างเงี้ยน่ารัก อันนี้ก็อุ้ยมีของฟรีเยอะมากๆแล้วก็พี่แป้งก็แบบนอนแหว อะไรอย่างงี้นะคะเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักพี่ชอบพี่ชอบผลงานน้องๆหลายๆคนมากๆเลยไม่มีไม่ชอบด้วยแหละชอบทุกคนนั่นเองอ่านี้แบบพี่ subscribe อุ้ยนี่ว่าใส่กระดาษราชินีของฟรีช่วยกันติดตามพี่แป้งชมให้ถึง โอ้โหสิบล้าน sub ไปไวเลยเหรอเอาไว้ถึงสองแสนก่อนลูกเอ้ยนี่ก็น่ารักแต่เสียดายคนนี้ไม่มีของฟรีเลยอุ้ยคนนี้พี่แป้งชอบน้องเขาวาดในกระดาษน่ารักมากพี่แป้งก่อนโลดโทแล้วแบบน้องเขาขยันวาดของฟรีเยอะมากเลยอะดูดิพี่แป้งก็อยากถามกันว่าน้องชอบคนไหนวาดรูปไหนวาดที่สุดอยากให้น้องช่วยกันคอมเมนต์นะคะพี่แป้งก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเหมือนกันกับพี่แป้งหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะดูคาวาอี้อะไรอย่างงี้อันนี้ก็น่ารักบอกมีพี่แป้งชมมีพี่แป้งซีบิงด้วยแล้วคนวาดเออขบวนเห็นปะอุ้ยเขาวาดน่ารักนะทุกคนดูดิกระโปรงกระโปรงก็เหมือนอยู่อันนี้ sub and right เออน่ารักใส่หมวกอยู่ข้างบนด้วยแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักพี่แป้งชอบอันนี้บอกพี่แป้งชมเป็นราชินีของฟรีเสียใจอ่ะไม่ใช่หรอกเสียดายแทนน้องๆว่าแบบบางคนน่ะว่าเราไม่ลงสีอะไรอย่างเงี้ยบอกแล้วว่าให้เวลาตั้งสี่ห้าวันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลยเอาจริงๆอันนี้ก็โหพี่มองไม่ค่อยชัดเลยว่ะมีหัวกอล์ฟอ่าทรงผมจากแมปทไว้อุ้ยพี่แป้งใส่ชุดโซซาดือด้วยนะโซซาดือโชซาเดอโอ้ยน่ารักอันนี้ก็น่ารักเสียดายไม่ลงสีราชินีของฟรีเออน้องน่าจะวาดเพิ่มเติมเนาะเสียดายแถบเหลือข้างๆเต็มเลยอันนี้พี่แป้งก็ยิ้มใส่มงกงมงกุฎนี่เฮ้ยแล้วมีไอ้กระป๋องแมงมุมที่พี่แป้งสอนไปด้วยเฮ้ยนี่ก็เท่อยู่นะเสียดายคนนี้รู้ป่ะทำไมไม่ยอมวาดของฟรีเองเอารูปมาแปะ เอฟ ซี พี่แป้งชมคือไม่ได้จะแบบมาทำคลิปตินะแต่แบบบอกว่าเผื่อโอกาสข้างหน้าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้ก็แบบเอออันนี้ก็เอาของมาเหมือนกันแต่ก็แบบเออยังดูน่ารักอันนี้เขาวาดของฟรีเองอุ้ยมงกุฎสวยนะเป็น feel แบบเจ้าหญิงเฮ้ยเลิศน่ารั อันนี้ก็น่ารักเหมือนแบบเอาโครงตัวละครพี่มาแล้วก็มาวาดทับปะแต่มันน่ารักอยู่นะ เออมีของฟรีข้างๆด้วย อันนี้ก็คืองงอยู่ ก็คือถือโล่แกผิดปะเนี่ยไม่ผิดไม่ผิดก็มีมงกุฎเป็นของฟรีอยู่ อ่า นี่ก็เป็นหูฟังใส่รองทงรองเท้ามีรองเท้าที่พี่แป้งสอนไป อันนี้ก็น่ารักไปพี่แป้งชมแล้วก็ของฟรีเยอะแยะเลย แล้วเขียนแป้งชมด้วยนั่นเอง น่ารักทุกรูปเลยนะคะ น้องๆตั้งใจกันวาดมากๆเลย ซึ่งแบบมันไม่ใช่แบบเฮ้ยทุกคนแบบพี่แป้งจะมานั่งติว่าคนนี้วาดสวยกว่าคนนี้ไม่วาดสวยกว่า ไม่ค่ะ พี่แป้งบอกแล้วว่ามันเป็นจินตนาการของน้องๆนะคะ อยากจะวาดแบบไหนก็วาดเลยนะ แต่บางคนน่ะคือเสียใจไม่ได้แบบว่าแบบเสียดายแทนดีกว่าว่าไม่ได้ลงสีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบมันไปได้ต่อไง ซึ่งพี่แป้งอะให้เวลาเยอะมากในการที่น้องๆจะแบบ create รูปมาอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบบางทีน้องๆก็ไม่ได้ลงสี บางคนอาจจะแบบเอ้ยกระทันหันอะไรเงี้ยหาสีไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลย อันนี้ก็วาดตามรูปพี่แป้งเลย เออ Queen of Free ว่าซ่านเออ หลังจากนี้ให้เรียกพี่แป้งชมว่าราชินีของฟรีนะเด้ออุ้ยพี่แป้งดูอวบๆน่ารักอ่ะดูแบบแอะ อุ้ยอันนี้ข้างหน้าอุ้ยเขาวาดตาสวยมากเลยทุกคนดูดิน่ารักปะมีลงมีโล่ด้วยอ่าเสียใจนี่ไม่มีของฟรีเลย ถ้ามีน่ารักกว่านี้อีก แต่น้องๆวาดน่ารักนะอ่าอันนี้ของแอดมินนางบอยนั่นเองน้องบอยนะคะ บอกแล้วว่าคนนี้ปัดตกเลยไม่ให้ แต่น้องก็อยากวาดอยากเข้าร่วมกิจกรรมพี่แป้งก็จัดให้ เอ้ยนี่ใส่สร้อยเขียวด้วย มีมงกุฎที่สอนไปด้วยโล่อยู่ไกลๆนู่นเลยนะคะ บุญบังไฟเดือนหกอันนี้มาบ่อยพี่จำได้ พี่จำชื่อได้อุ้ยนี่น่ารักเหมือนแบบทำอย่างนี้ด้วยอ่ะอ่า น่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้ก็มีอะไรเนี่ย มีมงกุฎอุ้ยมีของหลายอย่างมากเลย มีหัวใจตรงแก้มด้วยนะคะ โอ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้จำได้ว่าเป็นชุดพร้อมกับมงกุฎนั่นเองอ่าฉลองแสนเจ็ด sub นั่นเองโอ้ยขอบคุณนะคะ อย่าดองงานเยอะนะลูก อันนี้เขามาเป็น story นะคะ ยาวมากพี่แป้งอ่านแล้วกลัวคลิปยาว แต่เหมือนเขา create ว่าเขาว่าเอาของฟรีมาแต่งชุดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแป้งอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้พี่แป้งก็เป็นนั่งโซฟารูปหัวใจเฮ้ยน่ารักอะวาดสวยมากเลยนะ และนี่ก็เออนะวันผู้แจกฟรี item แป้งชม อันนี้ก็น่ารักวิน้องคนวาดใส่กระดาษกันเยอะพี่แป้งไม่ได้ซีเรียสนะคะจะวาดใส่ iPad ในคอมในกระดาษว้าอันนี้สวยมาก ตายแล้วลงสีแบบพาสเทลแบบสวยมาก อันนี้ของฟรีจาก map ซันซิลจำได้ อ่า นี่คือพี่แป้งก็นั่งอยู่บนโซฟานะคะ ก็มีของฟรีเยอะแยะเลย น่ารักมากๆเลยนะคะอู้อันนี้ลดอยู่นะ แบบอะไรวะ เผื่อไม่พลาดของฟรี เพื่อไม่พลาดของฟรีใหม่ๆ ช่องแป้งโชว์ไม่กดติดตามหาของฟรีดีๆได้ที่นี่ โอ้ อันนี้ถ่ายมาเลยเหรอ อ๋อ ถ่ายมาจากกระดาษอู้น้องๆวาดกระดาษเก่งๆนะ หลายๆ คนดูนี่ก็วาดกระดาษเหมือนกัน คือพี่แป้งอ่ะพยายามที่จะแบบเอาทุกรูปอะมาขึ้นโชว์นะคะ เพื่อให้เกียรติกับน้องๆที่เข้าร่วมของพี่แป้งนะคะ พี่แป้งจำทุกรูปได้นะ ตั้งแต่แบบถ้าใครจะไปก๊อปรูปจากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมามาเป็นครั้งที่สามพี่บอกเลยว่าพี่จำได้นะคะก๊อปไม่ได้พี่จำได้นะคะพี่ใส่ใจทุกรูปของน้องๆทุกๆ คนเลยว่าแบบวาดอะไรไหมพี่บ้าง จริงพี่อากาศจะปริ้นออกมาทุกรูปด้วยซ้ำแล้วก็เอามาแบบไว้อะเออไม่รู้ดิฉันแบบคิดว่าตัวเองอ่ะจะมาถึงจุดๆนี้ได้นะ รู้ป่าวว่าแบบเอ้ยวันหนึ่งฉันจะมีแบบน้องๆวาดให้อะไรอย่างเงี้ยนี่ใส่กระดาษน่ารักลงทุนมาก ก็สวยเฮ้ยตรง detail เขาแบบโอเคเลยนะ อย่าลืมมารับของฟรีด้วย อุ้ยสีน่ารักเนาะเป็นสีแบบ feel แบบพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยเนาะอู้นี่น้องๆว่าพี่แป้งเป็นนางเงือกนะคะน่ารักมากของฟรีที่อยู่ในหน้าต่างโอ้ยน่ารักเฮ้ยนี่พี่แป้งเกาะอกเสียดายคนนี้วาดของฟรีน้อยแบบมันเป็นของฟรีแบบจางๆอยู่ด้านหลังอะถ้าวาดแบบเข้มๆเยอะๆนี่บอกเลยว่าสวยมากอันนี้ก็ลงสีน้อยไปนิดนึงแต่ลายเส้นเขาน่ารักมากๆเลยนะคะของฟรีแบบนี้ไม่ได้มีแล้วนะไม่มีไม่ได้แล้วนะเออวาซาดอุ้ยนี่เขาก็วาดน่ารักนะเป็น feel แบบลายเส้นใหญ่ๆเอ้ยอันนี้น่ารักเอ้ยพี่แป้งใส่หัวลูกไอเนี้ยที่พี่แป้งสอนมาเท่อะเน่อยากได้ชานมไข่มุกอะดีอ่าพี่แป้งใส่ชุดเขียวมาเลยจ้าคราวนี้น่ารักน่ารักนะน้องๆหลายๆคนมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายวาดคละคละกันเลยนะคะน้องๆครั้งเนี้ยเอ้ยรู้ได้ไงว่าจะเลือกก้าวไกลแน่นอนนะคะเลือกก้าวไกลอยู่แล้วทั้งใจ อุ้ยของฟรีน่ารักโอ้ยเหมือนพี่แป้งแบบถือของแบบว้ายตกของฟรีกันอะไรอย่างงี้นะคะอุ้ยคนนี้ก็วาดน่ารักใส่มงกุฎแล้วเขียนแบบเออแสนเจ็ด sub ด้วยนะคะน่ารักมากเลยค่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักดูดิพี่แป้งแลบลิ้นแบบตามตัวละครเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมีของฟรีเยอะมากคนนี้วาดสวยมากแต่เสียดายมีของฟรีชิ้นเดียวแต่น้องวาดสวยมากพี่แป้งจึ้งเหมือนกลายเป็นบาร์บี้ไปเลยคือวาดยังไงให้สวยกว่าตัวจริงฉันงงมากอันนี้ก็น่ารักมีแบบปกที่พี่แป้งเคยสอนด้วยนะคะอุ้ยขยันไปแคปนะเราเนี่ยเออโอ้ยนี่พี่แป้งกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าไปเลยค่ะโคตรเท่บอกแล้วว่าจินตนาการของน้องๆนะคะพี่เพื่อนจะเป็นเจ้าหญิงแบบไหนก็ได้โอ้ยนี่วาดน่ารักเหมือนแต่น้องเหมือนน้องวาดไม่เสร็จอะลูกเอ้ยมีเจ๊บอยกับปวินด้วยเมื่อกี้โอ้ยนี่น่ารักพี่แป้งผมสั้นนะเว้ยโอ้โหชุดเหมือนมากเอาดีๆอุ้ยน่ารักแป้งชมสีเขาน่ารักนะคะสีแบบดูแบบเป็นแบบ feel แบบพาสเทลอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยน่ารักน่ารักพี่แป้งชอบอันนี้ก็จะเป็น feel แบบพื้นหลังสีฟ้า เออพี่แป้งอยากรู้นะคะว่าพี่แป้งเนี่ยเอารูปน้องๆขึ้นทุกรูปอยากให้น้องๆที่เป็นเจ้าของรูปแบบมาช่วยกันคอมเมนต์นะคะว่าเฮ้ยรูปของตัวเองเป็นแบบไหนมีหรือเปล่าอยู่ในนี้ไหมเป็นรูปแบบไหนรูปที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแป้งอยากให้น้องๆมาคอมเมนต์นะคะมาร่วมคอมเมนต์กันเด้ออุ้ยนี่ก็น่ารักบุญบั้งไฟมาอีกแล้วเนี่ยแกแก้แล้วแกไม่ยอมลบรูปเก่าใช่ไหมพี่บอกให้ลบเนี่ยไม่ยอมลบเนี่ยเห็นไหมมันซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยอ่าราชินีของฟรีอุ้ยคนนี้วาดในแบบกระดาษด้วยทุกคนน่ารักมากอุ้ยทรงผมคุ้นๆใช่แบบซันซิลปะถ้าจำไม่ผิดเอออุ้ยนี่ก็วาดของฟรีเยอะเลยพี่แป้งก็แลบลิ้นอยู่นะคะน่ารักขอบคุณนะคะ อุ้ยอันนี้สวยนะนั่งโซฟงโซฟา feel แบบอ้อยแบบ feel แบบห้องชั้นห้องนี้จะเป็นแบบเฉพาะแบบอันนี้เลยฮะขอกด save ไปก่อนนะว้าว feel เหมือนแบบอยู่ทุ่งดอกไม้แล้วก็ให้ฟรีแบบของฟรีกับน้องๆอุ้ยน่ารักอ่ะพี่ชอบจินตนาการของน้องๆหลายๆคนมากเลยนะคือแบบบางอันอ่ะพี่ก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยน้องคิดได้ยังไงวะแบบพี่ชอบอันนี้มันดูมี story มันดูแบบมันน่ารักอ่ะดูดิมีของฟรีข้างหลังด้วยแล้วแบบน้องยืนกอดรั้วอยู่แล้วแบบใส่ชุดที่พี่แป้งเคยสอนไปทั้งหมดเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักโอ้วันนี้นมใหญ่มากค่ะน้องสาวใหญ่เบิ่มลอยโอ้ยนี่น่ายั่วอยู่นะอ่า ราชินีของฟรีวะซ่านมีแต่คนว่าสวยนะสวยเกินจริงอุ้ยอันนี้น่ารักเหมือน feel แบบพี่แป้งมาแจกของขวัญของฟรีให้กับน้องๆเออจินตนาการน้องๆดีมากเลยอ่ะอันนี้คือซ้ำอีกแล้วใช่ไหมรูปเนี่ยเอ อุ้ยนี่เป็น feel แบบเจ้าหญิงน่ารักมากน่ารักมากพี่ชอบโทนสีอะ feel แบบน่ารักมีของฟรีด้วยนะคะตรงนี้ตรงกลางข้างหลังเลยอุ้ยนี่ก็เป็นแว่นตาพี่แป้งสอนไปเป็นเจ้าหญิงว่าสั้นก็คือใส่มงกุฎอันนี้โอ้โห ว่าสวยมากถ้าลงสีอีกนะสวยเลยอะอุ้ยอันนี้เท่อันนี้แบบเอ้ยน่ารักก็ดูแบบพี่แป้งเป็นเหมือนแบบซุปเปอร์ไซย่าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะการลงทรงลงสีน้องแบบโอเคเลยอุ้ยอันนี้น่ารักแล้วสมุดสีเหลืองอ่านี่ราชินีของฟรีผมพี่แป้งเป็นสีชมพูแต่ก่อนสีชมพูไงเขินอยู่นะอันนี้เขาว่าสวยนะแต่เขาว่าของฟรีทำไมลายเส้นมันไม่เหมือนตัวตัวเองตัวตัวตัวพี่แป้งวะงงอ่าอันนี้ก็สวยอุ้ยอันนี้ลงสีฉ่ำมากค่ะอย่าลงสีแบบสดเออมีของฟรีเยอะมากอ่า ให้ถึงเท่าไหร่นะสองสองแสน sub ใช่ไหมเมื่อกี้ด่าไม่พิมพ์ศูนย์มันเกินมาปะวะเอ้ยอันนี้น่ารักเป็น feel แบบแป้งเป็นแบบเจ้าหญิงสีชมพูอ่าราชินีของฟรีวะซ่านอุ้ยนี่ก็น่ารักมีแว่นตาแล้วอันนั้นคืออะไรวะน่ารักอะแต่ดูมันโอ้นี่วาดกระดาษเหรอเฮ้ยน้องแบบเก็บ detail ของฟรีเยอะมากอันนี้ก็สวยของฟรีน้อยไปนิดนึงไม่ยอมลงพื้นหลังถ้าลงพื้นหลังนี่ว้าวเลยนะอู้อันนี้คือเฮ้ยตุ๊กตาแป้งชมที่เป็นแบบการ์ตูน Roblox มันน่ารักมากเฮ้ยมันน่ารักมากอยากได้อะ <laughs> พี่อยากได้ถ้าเจ้าอยากได้ของฟรีมาดูช่องคาสีเออวาซ่านเอออันนี้ก็นั่งอยู่บนโซฟงโซฟาอุ้ยอันนี้สวยอันนี้ลงสีดีมากสี feel แบบมันดู smooth มันดูแบบมีของฟรีมันเลิศนะอุ้ยนี่ก็น่ารักพี่แป้งใส่ชุดสีฟ้า น่ารักอ่ะโอ้อันนี้ตกใจทำไมรู้สึกเหมือนภาพมันขยับได้อ่ะมันคือ สาม ดี หรือ สอง ดี วะทำไมมันอลังการขนาดนี้เฮ้ยอุ้ยนี่ก็น่ารักร่องนมใหญ่มากลูกอุ้ยลูกเมื่อกี้ยังตกใจอยู่
พี่แป้งชมเป็นราชินีของฟรีขอของฟรีของฟรีพี่แป้งชมแบบอยากได้ของ
ฟรีวิน่ารักเฮ้ยเขามี story นะแบบพูดพูดอะไรเงี้ยอู้อันนี้ว่าใส่กระดาษแล้วถ่ายมาเลยว้าวมากเอ้ยมีมีก้าวไกลด้วยนะเออเหมือนน้องเขาน้องรู้ได้ไงวะว่าพี่จะเลือกก้าวไกลอุ้ยนี่ก็สวยเอ้ยอันนี้สวยอันนี้เหมือนวาดใส่กระดาษเลยเนาะแต่อาจจะวาดในคอมนะนะอุ้ยแต่ว่าสวยมากโลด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 อุ้ยอันนี้เสียดายอะถ้าลงสีเข้มกว่านี้นะสวยเลยอะวาดสวยมากกอจูสองแสน sub อ่าอันนี้ก็วาดมาเหมือนกันถ้าลงสีพื้นหลังนี่สวยกว่านี้เลยเนี่ยว่าน่ารักเนาะ
อุ้ยนี่พี่แป้งน่ารักมากเลยทำไมหน้าพี่เบลขนาดเนี้ยหน้ามันหนอนตัวแค่นี้นี่ไงให้สวัสดีค่ะวันนี้ฉันได้มาสั่งรับของฟรีนะคะ
เหมือนปะเหมือนเอ้ยอันนี้คือแบบฮอสแมนยอไม่ใช่คนละเพลงเนาะฮัลโหลตะมุตะมิวัสั้นน่ารักน่ารักมากอุ้ยนี่ก็น่ารักอุ้ยเหมือนมีคนจับฉลามข้างบนด้วยอ่ะอุ้ยอันนี้ปีกจาก map ซันซิลพี่แป้งจำได้อุ้ยน้องๆก็มาดูคลิปพี่แป้งจริงว่ะเออมาวาดนี่เฟี้ยวอยู่นะทุกคนเอ้ยอันนี้ก็คือไม่มีของฟรีเลยแต่อยากให้ไปเอารูปเก่ามาปะเนี่ยเราอะอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยมีของฟรีด้วยอุ้ยเขาวาดสวยนะลงทรงลงสีแบบว้าวอยู่เด้อว่าสั้นว้าวอยู่นะคนวาดสวยคนนี้วาดสวยมากแป้งชมอุ้ยแล้วแบบเป็นพี่แป้งอยู่ข้างหลังอันนี้อันนี้ฉันหรือเปล่า อุ้ยว่าน่ารักมากอุ้ยอันนี้ก็สวยอุ้ยชอบนะชอบการ์ตูนหัวเข่าแดงอันนี้ก็สวยเออเลิศทำไมฉันรู้สึกเห็นโซฟาสีแดงนี่สามสี่รอบแล้วนะมันเป็น pattern เหรอวะฮะอุ้ยนี่ก็น่ารักพี่แป้งชมเป็นราชินีของฟรีเอออุ้ยนี่ก็น่ารักนะดูสิเขาเอาแบบปกเปิกมาแบบแปะแปะแปะด้วยโอ้นี่ก็น่ารักอุ้ยอันนี้เหมือน feel แบบฉันเป็นแบบอันเนียอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยนี่ก็น่ารักอันไหนของฟรีพี่วะเออนี่ก็อุ้ยมันมีของฟรีเยอะนะอู้อันนี้ตกใจ go to สองแสน sub ว่าสวยมากเฮ้ยดีดง detail เขาดีมากเลยอะแกบ้าไปแล้วสวยมากโอ้อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
น่ารักให้มันเป็นตัวแบบตัวมุ้งมิ้งอ่ะดูแบบให้สวัสดีครับ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โอ้ยนี่ว่าใส่กระดาษเท่อยู่เลิศเอออันนี้ cap มาเลยจ้า save ไม่ได้กู cap จบเออนี่ว่าสวยอยู่นะสีสันอลังการโอ้ถ้าพี่แป้งผิวขาววันนี้จะเหมือนพี่อยู่แล้วเนี่ยจะสวยเออ we love แป้งชมอุ้ยมีอุ้ยหูฟังโดนัททันด้วยเหรออ่านี่รูปซ้ำตัดออกค่ะอุ้ยนี่น่ารักเหมือนพี่แป้งกำลังแบบกัดกล่องอันนี้ก็น่ารักอะไรคือแครอทวะอู้อันนี้สวยอุ้ยของฟรีเยอะมากอู้อันนี้มาจาก Facebook แน่พี่แป้งจำได้น้องส่งมาให้พี่ส่วนตัวนะคะอุ้ยน่ารักอู้อันนี้วาดในคอมอุ้ยวาดสวยมากเก็บ detail อุ้ยของเก่ามากเลยนะน่ะแสดงว่าเรามาดูพี่นานมากแล้วเนี่ยมีของเก่าเต็มเลยอะเลิศไออันนี้คือ feel แบบมงกุฎมงใจเจ้าแม่ของฟรีวาซ่านเอออุ้ยเสียดายคนนี้น่าจะลงสีเนอะสวยเราไม่ยอมลงสีโอ้อันนี้สวยมากแกแบบโครงตัวสีเส้นส้นสีหูสวยมากลดนะมีแต่คนว่าสวยๆครั้งเนี้ยจริงๆยอมรับเลยแบบสวยเยอะมาก peak ๆเยอะมากจริงๆเอ้ยนี่ก็น่ารักแบบอันนี้ก็สวยมันจะเอาแบบมาแปะหน้าเรามาบังหน้าเรานิดนึงอุ้ยนี่น่ารักดูดิดูตรงคอมพิวเตอร์ดิมีช่องพี่แป้งชมด้วยเออดีทง detail น่ารักนะแล้วแบบของฟรีมากองๆอยู่ตรงนั้นน่ารักพี่แบบเฮ้ยพี่แป้งเป็นเจ้าหญิงราชินีของฟรีแบบเฮ้ยมาดูฉันสิกดติดตามเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยเอออุ้ยนี่น่ารักเนอะตัวละครจิ๋วจิ๋ววันนี้ลงสีดีนะแล้วแบบฟรีอ่านี่ก็สวยอุ้ยมีนี่ด้วยอีราชาเป็นเค้กจำได้อุ้ยนี่น่ารักมีของฟรีเต็มเลยอู้อันนี้ก็น่ารักแบบชอบพื้นหลังเขาเนอะเขาทำได้ไงวะแล้วดูแบบว่าตัวละครพี่ดิคนน่ารักอ่ะวันนี้ว่าใส่กระดาษ Roblox เออ เล็บยาวซะด้วยฉันเขินเล็บตอนนั้นมากเลยอะทีนี้น่ารักถือ gift card ด้วยทุกคนวันนี้เปิดกล่องสมบัติมาเป็นแบบเฮ้ยมีของฟรีเต็มเลยอะไรอย่างงี้ Queen of I Free Item โอ้ยอ่านไม่ทัน Namon เออ map My Hello Kitty ขอให้ถึงสองแสน sub ไวๆขอบคุณนะคะ ตามกันเยอะๆวิว่าใส่กระดาษ อันนี้คือกลับหัวทำไมวะผมไม่รู้เรื่องเลย น่ารักนะลงสีดีมากเลยหรือว่าฉันไม่กลับหัวเองวะนี่น่ารักใส่นี่ด้วยวอลคิรี่อุ้ยนี่พี่แป้งเป็นเจ้าหญิงเจ้าใจนะจ๊ะเป็นเจ้าหญิงเจ้าใจอุ้ยเสียดายถ้าใส่ลงสีนี่อูน่ารักเลยนะเออต้องลงสีหน่อยลูกจะได้สวยๆอู้นี่ก็น่ารักแป้งชมน่ารักแบบฮัลโหลวิว่าเขาลงสีดีมากกับ save เลยอ่าชอบอุ้ยนี่ก็สวยตาไม่สีไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคนดูดิตาสีแบบอ่า ราชินีของฟรีว้าวของฟรีอันนี้คืออะไรคะหรือกระจกสะท้อนอันนี้ชุดน่ารักเขียนว่า pangchom เออมีของฟรีด้วยน่ารักนะคะ อันนี้น่ารักเกเหมือนการ์ตูนเลยชอบอะดูแบบความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะน้องตุ๊กตุนตุ๊กตาฉันนี่ก็น่ารักของฟรีเต็มเลยอุ้ยเขาวาดตัวละครพี่แป้งน่ารักเนาะอู้นี่ feel แบบพี่แป้งเป็นเจ้าหญิงบาร์บี้นะเหมือนมากมีของฟรีด้วยวาดสวยอุ้ยทำไมน้องชอบนะวาดนั่งแบบนี้เนาะเออชอบวาดนั่งแบบนี้เหมือนบาร์บี้เลยอุ้ยนี่น่ารักอย่างเงี้ยอ่า ว้าวนี่น่ารักมากอันนี้ก็น่ารักนะคะดูสิอุ้ยนี่เป็นชุดเจ้าหญิงมากชอบชุดชุดสวยมากโลดตบมือเลยค่ะอุ้ยอันนี้ไม่ต้องเศร้าลูกเดี๋ยวนะฉลองเลขเจ็ดหายลูกเลขเจ็ดอุ้ยอันนี้ตัวรูปล่าสุดพี่แป้งเลยเหมือนเก๋อยู่นะเฮ้ยรูปล่าสุดพี่เลยเนี่ยเหมือนมากอ่า go to สองแสน sub ขอบคุณนะคะน่ารักมากเฮ้ยนี่ก็สวยลงสีแบบ dark dark แบบเท่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออดีดีดีพี่แป้งชอบอุ้ยอันนี้ก็ว่าน่ารักใส่กระดาษมาด้วยโอ้อันนี้มีทุกแบบทุกอันนี้เลยทุกปกเลยแคปมาเลยน่ารักโอ้ยอันนี้ก็น่ารักค่ะโอ้ยมีของฟรีด้วยน้องว่าใส่กระดาษโอ้โหอันนี้ว้าวอยู่นะทำไมหน้าสวยกว่าตัวจริงวะนี่หน้าสวยกว่าตัวจริงฉันอีกน้องมัชฉะคุงอ่า ว่าสวยอะอุ้ยนี่ก็สวยอันนี้น้องวาดใส่กระดาษมาค่ะเออน่ารักเนาะเอออุ้ยอันนี้น่ารักดูดิแบบ feel แบบนี่ไง อุ้ยอันนี้เป็นมงกุฎแล้วก็นี่เลยหมวกชินามอนพี่แป้งจำได้โอ้นี่ของหลายชิ้นมีของชิ้นล่าสุดด้วยดูดิน่ารักมากแล้วติดกงติดกิ๊บตรงหน้ามาพี่แป้งด้วยโอ้นี่ว่าพี่แป้งเป็นนางเงือกมีของฟรีเต็มเลยอุ้ยนางเงือกสีพาสเทลน่ารักเนาะแอเรียลกำลังมาอุ้ยนี่ก็น่ารักขาหายไปไหนลูกเออแต่หน้าลงสีเนาะลงสีจะสวยกว่านี้อีกอุ้ยนี่น่ารักอะดูดิว่าเขาลงสีตรงสีตาสวยมากอุ้ยอันนี้ก็น่ารักโซนั่งโซฟาอีกแล้วอุ้ยน่ารักอะดูดิถือแบบเวอร์คิวรี่ด้วยอุ้ยอันนี้ก็เท่อุ้ยนี่สีสวยอุ้ยลงสีดีมากอันนี้ก็น่ารักดูดิตาโตมากตาโตฉีกออกมาจากหน้าเลยอุ้ยน่ารักอะอุ้ยอันนี้ feel แบบฉันเป็นเจ้าหญิงอนิเมะนะเป็นแบบอนิเมะอนิมใจเลยอันเนี้ยตายแล้วตัวละครฉันเป็นอนิเมะได้ด้วยอ่ะอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยมากดูดิแต่ไม่มีของฟรีอ่ะแกเสียดายวะอันนี้วาดในกระดาษเหรอเฮ้ยสุดยอดวาดไปแล้วเลยวาดในขนาดนี้อ่ะอุ้ยอันนี้สวยพี่แป้งครึ่งหนึ่งเป็นแบบใน Roblox อีกครึ่งหนึ่งเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ว่านี่ความคิดดีความคิดสร้างสรรค์พี่ชอบอุ้ยนี่ก็น่ารักดูดิเฮ้ยมัน feel เป็นอนิเมะเนอะอุ้ยนี่ก็วาดในกระดาษเอออุ้ยสวยอันนี้ก็สวยดูดิฮ่าเสียดายไม่มีของฟรีเลยเฮ้ยมีมีมีชินามอนชินามอนอุ้ยนี่ก็น่ารักน้องหัวมะพร้าวเอ้ยไอ้น้องแพนเค้กจำได้มีโล่ของพี่แป้งด้วยเอ้ยนี่ก็น่ารักมีแบบทวงทวายด้วยจำได้อุ้ยนี่น่ารักมากดูดิ feel แบบน่ารักเนอะทำไมวาดได้น่ารักกันขนาดเนี้ยพี่ยังวาดไม่สวยขนาดนี้วาดวงกลมยังเบี้ยวเลยอะเอออุ้ยอันนี้ก็น่ารักอุ้ยดูตัวละครพี่ดิเฮ้ยดูดิน้องน่ารักน้องกินข มอุ้ยนี่น่ารักมีน้องนั่นด้วยอุ้ยนี่ก็สวยอู้สีม่วงมาเลยเออนี่เท่ดีว่ะสีดีมากลงสีดีลงสีดีโอ้ยนี่มีคอมมงคอมเมนต์ด้วยแกดูดิอุ้ยนี่ก็สวยหูสีชมพูมาเลยชอบนมพี่ใหญ่มากเอ้ยนี่จะเป็น feel แบบตัวแม่จะแคร์เพื่อโอ้โหอันนี้ลง detail ดีมากเลยนะมีของฟรีดูหูแกวาดได้ไงวะนับถือมากเลยนะน้องๆวาดกันเก่งมากอะดูดิวาดของฟุ้งของฟิลน่ารัก I love ฟรีเจมโอ้อันนี้เป็นสีชมพูนี่ฉันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอวะอุ้ยนี่ก็วาดสวยโอ้ยน่ารักปากจุ๋มจิ๋มมากเลยอะตัวหม่ำก็เงียราชนีของฟรีวะซ่านโล อุ้ยนี่วาดโลมาเลยอุ้ยมีของฟรีด้วยน่ารัก
รักก็มีอะ
อุ้ยนี่ก็น่ารักค่ะอุ้ยนี่น่ารักน้องสีเขียวปีกน่ารักมากอุ้ยอันนี้จำได้เลยอีกล่องสมบัติลึกลับอุ้ยนี่มีน่ารักอุ้ยนี่ก็น่ารักอุ้ยน้องๆน่าจะชอบเนาะอีกล่องนมเนี่ยว่ากันเยอะเนาะเอ้ยชินนามอนน่ะว้าวและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่น้องๆทุกคนวาดให้พี่แป้งนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะน้องๆพี่ดีใจมากๆเลยที่น้องๆทุกคนนะคะสละเวลาของน้องๆในช่วงปิดเทอมเนี่ยมาวาดรูป fan art ให้กับพี่แป้งนะคะเดี๋ยวเราจะไปประกาศผลกันนะคะว่ามีรางวัลชมเชยกี่รางวัลและมีรางวัลรองชนะเลิศกี่รางวัลและมีรางวัลชนะเลิศเป็นใคร และนี่นะคะจะเป็นรางวัลชมเชยทั้งหมดนะคะที่พี่แป้งคัดมาแล้วไปดูเลยจ้า ยินดีด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศทั้งหมดนะคะที่ได้ gift card จากพี่แป้งคือแปดร้อย Robux หรือสามร้อยบาทนั่นเองไปดูเลยจ้ายินดีด้วยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงรางวัลชนะเลิศที่พี่แป้งรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบอู้ว้าวมาก แล้วบอกเลยนะคะว่าคนนี้ไม่ใช่แชมป์เก่าในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะคนใหม่เลยนะคะคนนี้แล้วก็แบบวาดได้แบบสวยมากอะพี่รู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนเป็นเหมือนแบบภาพที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาทั้งๆที่มันเป็นแค่แบบสองมิติอะมันว้าวมากอะหวังว่าน้องๆน่าจะไม่ค้านสายตากับรางวัลชนะเลิศของพี่นะคะคือทุกรางวัลน่ะจริงๆพี่บอกเลยว่าพี่อยากแจกทุกรางวัลนะแต่สองร้อยแบบสามสิบสี่พี่จะไม่รู้จะให้ยังไงอะ gift card มันก็หายากอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าพี่แป้งก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆให้กับน้องๆนะคะไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็ไม่อยากให้น้องเสียใจด้วยกับคนที่ไม่ได้รางวัลหากครั้งนี้น้องๆไม่ได้ครั้งหน้าก็ยังสามารถแก้ตัวและมาเอารางวัลจากพี่แป้งได้นะคะรอเลยหากถึง สองแสน sub เมื่อไหร่พี่แป้งจะมาแจกอีกและรางวัลก็จะเยอะกว่าเดิมค่ะไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ